ดีครับพี่น้องวันนี้ผมจะมาฝึกการพูดไอ้ไล่ไล่เสียง อันนี้คือเสียงเดิมของผมนะครับพี่น้อง
เอออันนี้เสียงหนึ่งเออเป็นเสียงอ่ะอ่ะไม่รู้เสียงใครแต่มันเป็นเสียงหล่อๆนิดๆหน่อยเออ
เฮ้ยนี่ก็เสียงหนึ่งอ่ะเสียงเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงของใครอ่ะแต่มันก็เป็นอีกเสียงหนึ่งที่ฟังแล้วรู้สึกว่าฟังแล้วตลกตลกอ่ะ
<laughs> เป็นอีกเสียงหนึ่งเสียงนี้เสียงในเฟรมเออเสียงนี้ฟังแล้วรู้สึกอบอุ่น
ไม่นะเธอยังอยากทำเขานะ เขารู้สึกแปลกๆไง นี่อีกเสียงหนึ่งมันแปลกมากไหมอะเออ
นี่ก็อีกเสียงหนึ่งที่มันดูฟังและแปลกๆเพราะว่ายังไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงใครแต่เราก็เอามาพูดไว้นะลองไปตัดสินกันดูว่ามันนี่มันเป็นเสียงใครนะเพราะเสียงหลายเสียงอ่ะมันก็แปลกๆกันไปนะตัดสัดกันไปนะผสมผสานกันไปนะ
สวัสดีครับพี่น้องนี่เป็นเสียงของไก่กว้างอะไรเองพี่น้องนะ ตัดสินได้เลยพี่น้องนะปีเสียงนี้มันเป็นเสียงของใครนะ ได้เสียงพี่น้องนะไม่ปลื้อไรพี่น้องนะเราไม่ปลื้อไร
เฮ้ยจับบัวบัดเลยความฟ้าเตยหูสิ เลยฝนตกฝนก็ตกโอ้ยลำบากตับเลยก็ลำบากอย่างก็ไม่ได้ตัดเลยฝนก็ตกโอ้ยเสียฟ้าวันนี้ต้องไปหากินในงานเพื่อมีงานโบราณแต่งงานซบมั่งเราได้ไปนำข้าวหัวข้าวหมูเราไปกินแต่เรื่องละเออ
อ่าแล้วว่าคนอ่าตกตกตกนี่อ่ะตั้งแต่ทำอะไรกันนะอ่าขับวินเลยนะได้รถคุณกันนะตั้งแต่จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็เจอเจอวินคนตัวเจอเจอวินปั๊บก็ไม่ก็มาขับวินเลยทำอะไรล่ะนะเพราะว่าคนตก โอ้ตกทำได้ไม่ได้นะขับวินหมดเลยเลยขับหลังคนเลยไม่ก็มาพูดด้านเปียกเราเปียกเปียกเปียกเม็ดเลย
แล้วว่ากินข้าวกันแล้วไม่ละเว้อถ้าว่ากินกินแล้วกากากาปักป้นจะมั้งนะ กินข้าวกับกับไรละเบอร์นี่เออฮะอ่าพี่น้องฮะ
ไม่ทีนี้เจ้งนี้ทำยากไม่คนคนเดียวทำมันต้องมีพลังเสียงเนี่ยเพราะว่าเสียงนี้มันเอาไปใช้ในลำไส้ ในพุงหรือในไตไม่ใช่ในอกไม่ในปากแบบนี้ นะเสียงนี้ทำยากเสียงนี้ต้องมีความสามารถวิเศษตัวทำได้อืม
หอม เอ่ย หอมดอกกระถิน
ก็นั่นว่าลงไปจากตัวเลยลูก แต่ว่าแกแต่บอกว่าไม่ได้ทำรู้แต่ว่าลงไอ้ตัวอะไรกันมาได้ตัวคนแก่ๆลูกละ
รวยระริน หอมกลิ่น กองฟาง เห็ดแคลงคือไอ้ทับเต่าเห็ดแคลงอะไร
โอ้วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะ มาทำเสียงให้ดูเดี๋ยววันหลังฉันทำใหม่อ๋อคลายเครียดผ่อนคลายคนไหนที่เครียดขอให้หายเครียดคนไหนที่จนขอให้หายจนรวยยิ่งขึ้นไปเออ เออ